ขืดยังไงฉันก็ว่ามันขืดมันจา
ใช่ ฉันก็นึกว่ามันขืดมันจาย้อนเธอนี่แหละ
นั่นแหละมันขืดมันจามากเลยนะเธอรู้ไหม
อืม
ชาวบ้านเดือดร้อนรุ่มลุ่มลามอ่ะ
เออ
ลูก
ฝนไม่เคยตกอ่ะ
ตก
ตก
ลูกเหไม่เคยตก
ตก ย้อนใคร
ย้อนเธอนั่นแหละ
ขืด
โอ้ยเธอทำให้ขืดให้จามากเลยนะ
ใช่
ไม่ใช่มีก็มาเหบนะ
เออ
มีลูกมีฝนมีลม
เออ ดู
ต้นไม้ต้นหักรากกูด
เออ มีหมด
ไฟฟ้า
ดับ
ไม่ได้หันอย่างไรเลยเดือดร้อนละอ่อนตอนแตน
ใช่
หอเฮือนเดือนดาวปิววุ่นวาดวุ่นวายโอ
ฉันไปหัน้แม่ราคาปิววุ่นๆหมดอ่ะ
ย เกิดใหญ่มาไม่เคยหันเลย
เออ
น้ำไหลไฟดับโอ
มาเห็บแกนเมื่อไห้ร่นะ
แกนเพเพเต้าบอโอเต้ามะนาว
เพนะ
เพเลยนะไม่ใช่
ฉันไม่ยอมให้เธอแล้วนะ
เนาะ
ยอมไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยเหรอ
เพนะ
แม่นนี่นะละอ่อนตอนแตนออกกลางต้งกลางนาออกไปที่เป่งไม่ได้นะถ้าตกใส่หัวนะ
เออ แตก
ใช่ต้องแตกเพราะเธอมันขืดมันจามาก
ตอนเธอไม่มานะไม่ขืด
แม่น
บ้านเมืองเขาอยู่กันปกติสุขหมดอ่ะ
พอ แม่นแล้วพอเธอเข้ามา
ขืด
ขืดจริงๆนะนี่ขืดแต่เลยนี่นะขนาดโลดนะกายมาบ้มแล้วเขาเดือดร้อนไหม
ขืด เออ แป๊บเทอมเริ่มหมดอ่ะ เดือด
ไฟฟ้ากูด
เออ
บ้มถูกใส่ห่อใส่เฮือน
เออ
เจ้าบ้านเดือดก็
เสาไฟฟ้าตกมาทับใส่รถอ่ะแบนอ่ะแป๊บเทอมเริ่มหมดอ่ะ
บ้านน่ะเห็นไหม
เออ
ฝนตกใส่ที่นอนน่ะ
เออ
อยู่ไม่ได้เดือดร้อนกันเพราะใคร
เออเธอ
เพราะ ทำไม
ขืด
จ้าเนี่ยเป็นหอว่าคือถึงจ้า
ขืด ขืดจาเธอรู้จักไหมขืดจา
ตั้งแต่เกิดใหญ่มาหัวพ่องอกมาเดี๋ยวนะ
อืม
เธอเห็นไหม คือจ้าไม่เคยปากเคยป้มเลยนะ
ขืดจา ไม่เคยปะเลย ฉันก็อินดูเขาอ่ะ
นั่นแหละ
ฉันหาโอ้ ลมปัดอ่ะปิววุ่นวุ่นแว่นแว่นอ่ะล่นกันสุดๆสายๆอ่ะเอกกันอ่ะ
ใช่
อ้าวเออเอกกันหมดเลยนะ
โอ้ยทั่วเลยนะทั่วจังหวัดเลยนะโอ
เออ้
ยเธอเห็นไหมมืดโอ้โหลูกเห็บแก่นแพ้ๆเลยนะตกลงมาโป๊กปากโป๊กปากโป๊กปาก
หยาดทรายน่ะเออ หลังคาฝ้าเฟอร์เป็นหูหมดอ่ะ
โอ้ฉันนึกว่าน้ำแข็งกลอดไม่ใช่นะ โอ้
น้ำแข็งหลอดเลยเหรอ
ใช่ไม่ใช่นั่นแหละจะแพ้เลยนะใหญ่ขนาดนะ
เพ้ๆเลยนะ ยอมได้ไหม
โอ้ไม่ยอมแล้วแพ้จริงฉันเลยกวาดโอวัลตินมาใส่นะกินตัวยังได้อยู่อ่ะ
ดู
โอ
ฉันยอมให้เธอไม่ได้เพราะอะไรเพราะมัน
้ คือ
แจ
นั่นแหละ
ย้อนใคร
ย้อนเธอ ถ้าเธอไม่เข้ามานะดักปิ้งเย็นบ่อยอากาศก็ดีอะไรก็ดีหมดพอเธอเข้ามา
ใช่ โอ้ย
คืดก็
คือ
จ้า
จ้า
นั่นแหละครองว่าคืดจ้า
แต่ฉันเอางี้ฉันก็ไม่ว่าเธอละ
ยังไง นั่นแหละเพราะว่าไหนๆเธอก็หอมไปเลย
เธอยุบไปแล้วไง
ง่ายยุบไปแล้วเข้าหูไปแล้วนะไม่ละ
เธอยุบแล้วฉันจะไม่ว่าเธอละไม่เป็นไร
เธอยุบแล้ว แม่ละ
ยุบไปละ
ว่าไปกันอย่างนั้นแหละ
อืม
นะมันยุบไปแล้ว
อืม
แล้วก็หอมแล้วแล้วก็เข้างูไปแล้ว
อืม เออ
ยุบแล้วเข้าหูแล้วหอม เธอว่าอะไร
อะไร
แมงมัน
อ๋อ ฉันก็นึกว่าอันนั้น
ฮะ เธอว่าอันนั้นเหรอ อ๋อ ฉันก็ว่าอันนั้น
อะไร
แมงมัน
อ๋อ
มันยุบแล้วมันหอม
ฉันก็นึกว่าอันนั้น
ไม่หรอก เข้าไปในหูแล้ว พอละ ฉันไม่ว่าอะไรละ นะ
ตั้งแต่เธอมาเนี่ยนะ มันคึดจา
มัน
คึด
จา